เฮ้ยเขาเลยไปฟังเจ้าจะไปรัดอยู่พุ่นเนาะเจ้าบ่มารัดอยู่นี่สิบอกเขา
บุญเรียบ
เฮ้ยจ้อย
นี่แหละพี่จะ
เจ้ามาอยู่นี่ ผู้นึงอยู่หัน
สวัสดีครับ ครับวันนี้พ้อกันอยู่บ้านโนนงามเนาะ พิกัดก็อยู่บ้านโนนงามตำบลเลาเรืองอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลนะครับเด้อ วันนี้เป็นบุญสังฆทานใหญ่ของบ้านโนนงาม
เวลารถมานี่ปั๊บเจ้าสิตีเลยเขาไปใส่
ต้อนรับพี่น้อง
เขา
ที่มาทำบุญสังฆทานมื้อนี้
เขาบ่แนมเบิ่งเลย
มีฝนไปโปรยมาจักหน่อยแต่ว่า
เบิ่งรถในอำเภอนำเลยเด้อล่ะมา
เช้าแล้วครับฝนตอนนี้พี่น้องกำลังทยอยมาเนาะ
เขาเต็มป่าเลย
โอ้หลายครับหลายหมู่บ้านนะครับมื้อนี้มี31หมู่บ้าน ตามที่กรรมการมันเขียนไว้เนาะ
อาตมาพบปะ
มีโรงทาน20กว่าโรงทาน
นักข่าว
นะครับ ทำบุญร่วมกันนะครับเด้อมื้อนี้ ผมกำลังเป็นกรรมการกำลังเขียนอยู่ <laughs> ต้อนรับพี่น้อง
เอาไม่เห็นคนเนี่ย
บอกไม่เป็นคือซอยเราต้องจับ
ทีละบาท
โอ้ย ลองตัวเพียง
ปากกาใบบอดปากกาใบบอดไหมครับ
ครับ
ว่าอยู่อัน
ไม่เห็นเลย
ครับครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านชาวบ้านโนนงามและบ้านใกล้ชิดกันครับ
เอ้า
สำหรับ พ่อแม่พี่น้อง ท่านไหนมากอะเชิญท่านพี่เด้อครับ
ซื้ออะไร ซื้อจะบอกซื้อจะบอกเขียนจะบอก
ท่านกองอำนวยการเพิ่นก็ยินดีต้อนรับพี่น้องอยู่ครับ
เอาไว้เนาะ
ไปเอาอยู่ไปเอาอยู่
เออขอเอาไม่เพิ่น
ทางบ้านต่างๆกลุ่มวัดต่างๆกับมาทั้งพี่ครับขอเชิญพี่น้องเฮา
เยี่ยมยาสวมเลยโอ้บักฮาจอยผมเป็นสวมเลย
20 บาทเนาะ
เชิญครับเชิญครับสวัสดีครับ พี่น้องท่านนี้เงียบมาก นั่นดิ
ครับท่านรองก็มาแล้วท่านรองมาแล้ว
ไม่ได้พยาบาลมาบ่
เพราะว่าเพื่อนไปสอบครับ
โอ้ไปสอบ
ไปสอบ
สอบจอมหวน
เพื่อ
สอบจอมวน
เพราะว่า
สอบจอมหวนนั่นแหละ
มือคิ้วกลม เจ็บกูไปค้าตัวอ้วน เอาไปว่างไงอะไร มันไม่บอกกู
สวัสดีครับ